ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
โอ้โอ้มีหน้าล่ะ
<laughs>
แรงเยอะเหมือนกันเลยนะ
โอ้ที่ไหนอะไม่ไม่หนูไม่แรงเยอะ
อืม
ตัวขนาดนี้อะตัวแค่นี้เองอะ
อ่ะ อาจจะต้องให้ท่านผู้นี้ บอกอะ
บอกอะไรนะ
ว่าท่านจะแรงเยอะหรือเปล่า
บอกว่าไงอะโทมัส อืม
อืมลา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 
โอ้โห
อะไรแรงเยอะอะไรน่ะ
ขนาด ขนาดท่านโทมัสยังเดินหนีอะ
โอ้แรงเยอะที่เขากล้ามใหญ่น่ะ
โอ้เหรอ
ตัวเนี้ย
ใช่อะหนูกล้ามใหญ่มากเลย
ใช่
ตั้งเป็นก้อนๆนะก้อนเดียว
ฮะ
ใช่
อ๋อ
ว่าไงนะ
เออ
ก้อนเดียวนะ
ว่าไงนะโทมัส
นั่น
อืม
อ๋อ
เออมันฝึกส่วนเดียวไงมันก็เลยแบบเป็นก้อนเดียวนะ
อ๋อ
ใช
ใช่
่
อุ้ยท่านนี่ฝึกแปลกเนาะปกติเขาฝึกแบบหกก้อนแปดก้อนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้เขาฝึกก้อนเดียวนะ
อุ้ยน่าจะยากนะเนี่ยฝึกแบบนี้
เมื่อไหร่จะขึ้นหลายก้อนนะถ้าฝึกแค่ก้อนเดียว
ใจเย็น
เขาฝึกก้อนเดียวไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปแบ่งทีหลัง
ไม่เหมือนไม่เหมือนโทมัสอะ ไม่เหมือนโทมัสอะมีก้อนเดียวมา
อืม
ประมาณหลายปีแล้วอะ
โอ้
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ
โหนี่ นี่ท่าน
จริงน่ะตรงนี้น่ะเห็นหรือเปล่าอะใช่
นี่ท่านก็ฝึกก้อนเดียวเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วค่อยไปแบ่งทีหลังไงเราค่อยไปตีตารางทีหลังนะ
อ๋อ
ไม่เห็นมาเป็นปีแล้วน่ะท่านชายตอน
ใช่
อ๋อ
ข้าอายุ19อีกนะเขายัง ก้อนเดียวอยู่เลยนะ
อ๋อข้าเข้าใจข้าพอเข้าใจนะแบบมันต้องขุนให้มันบึ้มก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วค่อยไปลีนออกข้าพอเข้าใจอยู่ข้าก็นับถือนะท่านขุนมานานแล้วสิ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ตอนนี้ยังไม่รีนเลยนะ
<laughs>
มาโคก็น้องค่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่อ่ะ
เอาท่านคือน้องท่านอ่าไอริสเหรอ
ฮะไม่ใช่โทมัสอ่ะนี่
อ๋ออ๋ออันนี้มาโคเอ้ยนี่โทมัส
นี่ความรักค่ะ
นี่โทมัสมาโค มาโคคนนู้น
ใช่มาโคคนนู้น
อ่า มาโคแล้วก็เมยายฟันซิดอ่ะฮะ
ฮะ
อ่า
เหี้ย
บาส <laughs> บาส ขอโทษ
ไม่เป็นไรอะ
ข้าก็
มีการเข้าใจผิดกันเล็กน้อยอะ
ค่อนข้างจะ
เข้าใจได้
จำชื่อคน ไม่ค่อยแม่นนะ ข้าพยายาม
ไม่เป็นไรเลย
จูนตัวของก้อนเนื้อที่อยู่ในหัวข้าอยู่
ก้อนเนื้อ
ใช่ใช่ใช่
ก้อนเนื้อ
มันไม่ยอมอยากเพิ่มสักทีข้าต้องขอโทษด้วย
ไอ้นี่
วันวันเอาไปจำอะไรไม่รู้
เดี๋ยวผมไปซื้อกระดาษกับสมุดโน้ตไว้ให้ดีกว่าไว้จดชื่อคน
สเตฟานนะท่าน สเตฟานน่ะ
น่าจะง่ายขึ้น
อ่านั่นเจอสเตฟานสุดหล่อแล้วก็
อ่าใช่
โอ้
เอ่อ
โยนโยนทิ้งน้ำเลยดีกว่า ไม่อยากจมน้ำตายอ่ะข้าได้ยินคำนี้เลย
แล้ว แล้วก็เวลา จบวันก็คุณผู้ชายก็เขียนไว้ด้วยนะว่าวันนี้คุยอะไรกับใครบ้าง
Well,
โอ้ยใจเย็นๆท่านใจเย็น โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โห อะไรน่ะ
นั่นแหละคุณสเตฟานน่ะ
ครอบครัวนี้เขา วิ่งเล่นกันแบบนี้เหรอ
อ่าใช่เขามาบ้าพลังนะครอบครัวนี้น่ะ
อ๋อเหรอ
พ่อเขาน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะมาโซน่ะแม่เขาเป็นซาดิสนะ
มา โอ้โห
ใช่ใช่
โอ้โห
เขาอะคิงคองใบหยกน่ะ
โอ้โหกิ่งทองใบหยกเนาะ
ใช่
ต้องการอะไร
น่าจะอบอุ่นนะเอาอีกแล้วเอา โอ้ใจเย็นๆนะทุกท่าน
ทำทำไม
โลกใบนี้ต้องการความสงบสุขนะ
แล้วก็เลยส่งทอดมายังลูกนะแต่ว่าลูกดันเป็นซาดิสนะไม่ใช่มาโซ
อ๋อ อ๋อไปทางแม่เลี้ยงทางนั้น
ใช่ใช่
อ๋อเอานั่นแหละ
นั่นน่ะเห็นหรือเปล่าล่ะ
น่าจะ เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ดี
ใช่
สวัสดีนะท่านสเตฟาน
โอ้ลำคอท่านน่ะ
ท่านได้เปล่ง
คุณพ่อ
อ๋อ
อะไรออกมาจากปากหรือเปล่าอ๋อโอเค
อ๋อโทษทีอ่ะฉันลืมเปิดลำคอ <laughs> กู
อืม
กูก็พูดนะ
สวัสดีนะท่านสเตฟานสุดหล่อนะ
อ๋อสวัสดีครับคุณสตีเฟน
โอ้ยนี่คุณจำผมได้อย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืมจำได้สิครับ
โอ้โห
ถ้ามีอยู่ดีกว่าแถวนี้
ข้านี่เขินจนแก้มตูดนี่บิดไปจากซ้ายไปขวาแล้วเนี่ย
อืม ผมเนี่ยเขินจนตูดผมต้องขมิบขึ้นลงขึ้นลงเลยอ่ะ
ทุเรศทุเรศมาก
<laughs>
โอ้ยข้ามีปัญหาอย่างหนึ่งอะท่าน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ข้าจำชื่อเมียท่านไม่ได้ หลายรอบแล้ว เจอบีบคอไปทีหนึ่งลืมชื่อ
ฟาเซียนอ่ะ
เออฟาเซียข้าก็เพิ่งไปย้ำความจำมาจากนั่นแหละสองคนนั้น
ข้าเข้าใจความรู้สึกท่านนะเวลาจำชื่อใครไม่ได้แล้วเราก็เขินอ่ะเขาจำชื่อเราได้นะ
อืม เฮ้ย นั่นน่ะสิ เราก็ทำตัวไม่ถูกอะ
แต่เราก็ต้องเรียนไว้ก่อนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เราจะไปถามชื่อกลับไม่ได้มันไม่ดีนะว่าแต่ท่านสเตฟานทำอะไรเลยตอนนี้
ช่วงนี้ก็ผมก็น่าจะเริ่มทำบัญชีแจกจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องแล้วนะยังไม่ได้ทำเลยนะ
โอ
จริงๆเล้ยมา3-4 วันแล้วนะ
ก็เข้าใจได้บางทีเรา มันงานเยอะอะเนาะ
เออใช่
ใช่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 ข้าเข้าใจข้า
ภารกิจหัวใจมันเยอะเหลือเกิน
โอ้โห หัวใจกี่ดวงละท่าน
อืมคนเดียวสิ
ดวงเดียวแต่ถ้าเอาให้หลายๆคน
อืม
อ่านลูกอย่างนี้ไง
มีสี่ มีสี่ห้องก็ห้องละสองคนอ่ะ
ห้องละสอง
โอ้
ใครมั่งอ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
นี่ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์พอดีเลย
โอ้โห
<laughs>
ไม่หมายถึงว่าฉันเนี่ยว่าจะเปิดธุรกิจอพาร์ตเมนต์
ใช
หนึ่งห้องเนี่ย่พักได้สองคน
อืม
เอ๊ะ
อ๋อ
เป็นธุรกิจที่ดีนะ
ใช่
ข้าก็ต้องการที่พัก
แม่
ใช่
เหมือนกัน
ธุรกิจนี้น่าสนใจนะ
อืม
น่าสนใจดี
ใช่ใช่
โอ้
ใช่ใช่ห้องละสองคน
ห้องละสองคน
ชายหญิงไหมใช่ไหม
สี่ สี่ห้องก็แปดคนเลยนะ
อืมโอ้ยเออเฮ้ยเดี๋ยวข้านับก่อนนะข้านับให้แป๊บนึงหนึ่งสอง แล้วอีกหกคนใคร
โอ้โห
มันยังไงมันใคร
เดี๋ยวใช้เตียง
ใครอีกอะ
ฮะ
เสริมเอาน่ะ
นี่
ใคร
อ๋อ
โอ้ใจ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 
นี่ก็คนหล่อแห่งสำนักงานเหมือนกัน
นี่เออใช่ใช่ท่านแวนนี่ เห็นมาแต่ไกลเลยนะ
ใช่แล้วนะท่านเดวิด
ครับ
ก็ฮะ
เดวิด
เดวิดไหนอะท่าน
เดวิดไหนวะ
ท่านชื่ออะไรนะ
อ๋อข้าชื่อ
เควินเหรอ
สตีเฟนนะไม่ใกล้เคียงเลย
เออ
โอ้โหไม่ได้ใกล้เคียงทั้งเควินทั้งเดวิด
ไม่เป็นไรข้าเข้าใจข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจข้าก็เรียกผิดบ่อยอะท่านแวนนี่ข้าเห็นออร่ามาแต่ไกลเลยนะข้ามองจากวาเลนไทน์มานี่เห็นแสงท่านวิบวับวิบวับมาเลยนะ
ใช่แล้วนะ เขาเรียกว่า lawman ดีเด่นนะฉันน่ะ
โอ้แมนโอ้ดีเด่นขนาดนั้นเลย
ใช่ผู้ที่เสียสละอ่ะเขาเรียกอะไรนะหยาดเหงื่อ
อืม
เหงื่อหยาดเหงื่อ
ญาติ
หยาดเหงื่อและหยด
ญา
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาล้อหลอกเอาเอาเอา
น้ำตา
ติเหงื่อ
หยาดเหงื่อให้
ฮะ
ประชาชนที่เมืองแบ็ควอเตอร์นะ
อืม ท่านนี่น่าเคารพนับถือ
แล้ว
ข้านี่นับถือเจ้าจริงๆไอ้แวน
แน่นอน ท่านนี่มองคนไม่ผิดจริงๆ
ใช
เออ
เลยนะท่าน
่
ข้าน่าจะเข้านอนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
สายตา
เดวิด
ฮะ
ท่าน
ใช่อะ
ท่านเดวิด
ก็สตีเฟนนะ
จริงเหรอเนี่ย
ท่านสตีเฟน
มองคนไม่ผิดแต่ท่านน่าจะจำชื่อคนผิด
จริงอะข้าจะไปทำอะไรต่อ
พอจะสอนมวยให้ข้าได้หรือเปล่า
สอนมวยงั้นหรือ
ใช่แล้ว
ฉันสอนไม่เป็นนะเรื่องมวยอ่ะ
ท่านนี่ถ่อมตัวจริงๆเลยนะ
โอ้จริงๆฉัน
อืม
ไม่ได้แม่นขนาดนั้นอ่ะส่วนมากฉันจะเล่นอยู่แนวหลังมากกว่า
แล้วท่านไปเก่งทางไหนอะ
ฉันก็เก่ง พูดคุยไปเรื่อยกับผู้คนน่ะดูบริการผู้คนน่ะ
โอ้แสดงว่าท่านสนทนาเก่งมากเลยนะ
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
อย่างนี้ท่าน
แต่คอย take care ชาวเมืองมากกว่าน่ะ
ต้องเน้นเพศไหมท่าน
โอ้ ก็ไม่นะ ไม่เน้นเท่าไหร่นะ
อืม ถือว่าดีมาก
ผู้ชายฉันก็ช่วยนะเจอระหว่างทางไม่มีม้าฉันก็ไปส่งนะ
โอ้
แต่เจอผู้หญิงเสียงหวานหน่อยมันก็อาจจะมีเคิมๆนิดหน่อยนะ
อ๋อมาเป็นธรรมดาผู้ชายอะเนาะข้าเข้าใจได้ใช่
ใช่มันเป็นปกติของมนุษย์เราน่ะ
อ่ะถ้าเกิดมีผู้ชายกับผู้หญิงอย่างเงี้ยลำบากพอกันอยู่คนละฝั่งท่านจะเลือกไปฝั่งไหน
เออ ต้องดูนะว่าแบบ ลำบากในด้านไหน
ถ้าลำบากแบบไม่มีม้าเหมือนกันเลยอาหารจะหมดด้วยทั้งสอง
งั้นฉันให้พวกเขาขี่ม้าไปเลยน่ะเอาอาหารไปด้วยน่ะ
โอ้ให้ไม่ถ้าเกิดท่านเลือกได้ฝั่งเดียวอะ
ขี่ไปด้วยกันเลยน่ะ ฉันจะถามว่าอีกฝั่งนั้นพอจะดูแลตัวเองได้ไหมน่ะ เดี๋ยวฉันมาแล้วเดี๋ยวฉันไปส่งน่ะ
อืมท่านจะถามฝั่งไหนก่อน
ฉันจะถามฝั่งผู้ชายก่อนน่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วค่อยไปถามผู้หญิงน่ะ
แสดงว่าผู้ชายนี่น่าจะมี ความแข็งแรงมากกว่าผู้หญิงเนาะ
ใช่ แน่นอนนะ
ท่านนี่มองคนขาดมาก ข้านี่ นับถือสู้ฮกท่านจริงๆเลย
ผู้ชายน่ะมันต้องอดทนน่ะ
ใช่ผู้ชายต้องอดทนต้องแข็งแกร่งแข็งแรง
ใช่ ท่านชื่ออะไรนะ
<laughs> ถามชื่อกันทั้งวันอะไรเงี้ย เราต้องผูกมิตรกับทุกคนให้ได้ นี่คือวิธีสตีเฟน <laughs> ซึ่งเป็นหนุ่มนี่แม่งรู้สึกว่าผูกยากกว่าตอนเป็นคนแก่เยอะเลยคนแก่มัน รั่วได้เลยรั่วได้เต็มที่พอเป็นหนุ่มแล้วมันแบบ มันจะมี คนมันจะเกรงใจน้อยลงอะไรพวกนี้นะ จริงมันก็ถูกชะตาเขาอยู่นะเขาค่อนข้างที่จะพูดโอเคครับผมเพราะฉะนั้น พี่น้องท่านนี่ทำอะไรกันบ้างเหรอ
อืม เออ ตอนนี้เหรอตอนนี้น่าจะ ไปเซ็นต์กันน่าจะไปซื้อที่ ขุดเหมืองมั้งถ้าไม่ผิด
อ๋อ ขุดเหมืองเหรอ
ใช่ ยังไม่ได้ทำอะไรนะก็จะว่าจะไปขุดเหมืองอยู่
ตั้งตัวกันได้แล้วหรือยังอะ
ตั้งตัวหมายถึงยังไงนะ
แบบ มันพออยู่พอกินกันแล้วหรือยังไงวะเนี่ย
อ๋อ
เออ
พออยู่
อืม
ใช่พออยู่พอกินอยู่
ก็ช่วยๆกันเนาะทำงาน
ใช่ใช่ใช่
เป็นพี่น้อง ทำไมท่านเลือกตกปลาล่ะ
อยากได้ไข่มุกทองน่ะ
อ๋อ
จะหมด 200เหยื่อแล้วเนี่ย
เออ เออ มันก็เป้าหมายเดียวกันเนาะเขาตกปลา
ถูก
อืม
จะให้ไป ขุดก็ยังไม่พร้อมน่ะตอนนี้
อืมให้ดีกว่า
โอ้
เอาเป็นว่าข้าให้ท่านนะ
โอ้ย
ถือว่าเราได้รู้จักกันแล้ว
โอ้ยินดี
อืม
โอ้ยินดีมากเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยได้ยินดีใช่ไหม
อ๋อ ขอ
โอ้โห
ขอโทษน่ะ
โอ้จะจับบ่าก็จับเบาๆก็ได้ท่าน เออ
ท่านท่านเออท่านท่านท่าน
โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ย
ท่านท่านท่าน ท่านกระเถิบไปหน่อย
โอ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้หมัดท่านนี่ก็ ใช้ได้นะกรามฉันโยก
ไม่ใช่ มัน ข้าดึงเบ็ดอยู่น่ะแล้วมัน
โอ้โห
ต่อยเฉยเลย
อ๋อโอเคโอเค
ขอโทษน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นของขวัญทำความรู้จักกันแล้วกันค่ะก็อยากได้มิตรอ่ะ
อ๋อได้เลยขอชื่อท่านอีกทีหนึ่งถ้าจะจำเอาไว้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ข้าชื่อสตีเฟนดีแอสอ่ะแล้วแม่งเน็ตกูโคตรกากไอ้เหี้ยกูไปท้าเขาต่อยมั่วซั่วอีก <laughs> โอ้โห สภาพ
อะไรอ่ะ
ทำไมมันช้าวะ เอาไงหน่วงก็หน่วงไว้มา อ่ะโอเคท่านพร้อมละ
โอเคอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงข้าถอดปืนก่อน ปืน เชี่ยเนี่ยมันช้าว่ะ แพ้แน่เลย โอเค
โอเคอะ
ไม่มีผลักไม่มีรวบเนาะ
ใช่ไม่มีผลักไม่มีรวบ
ได้
พร้อมหรือยังอ่ะ
พร้อมแล้วนะ
โอเค คลิกขวาไว้แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อเอาดิ หน่วงจังวะ เอาดิ โอ้ยโอ้ยโอเค มันหน่วงอะ
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดว่า
ประสบการณ์น่าจะยังไม่ถึง
คือความจริงก็ต้องทำให้มัน ประสบการณ์มันถึงก่อนถึงจะทำได้ ก็
ประดิษฐ์อย่างอื่น
ประดิษฐ์ของที่อยู่ในตัว
อืม โอเคทำไร โอเคสเต็ปดี เฮ้ยผลักบล็อกบล็อก
ไม่แน่ว่า
ต่อยโอเคเฮ้ย สวย
โอ้ ว่าไง
ดี
ครับ
สตินั่นแหละ สวย เฮ้ย บล็อกเฮ้ย โดยเกือบโดน โอ้โดนด้วย
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยบล็อกไม่ทัน
ก็จะไปนอนกันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยลบตุ้ยหันต่อย สวยกาดทันสวย โอเค อุ้ยเอาดิ ได้อยู่ สามมัด บล็อกต่อย เฮ้ยกาดไม่ทันเฮ้ย สวยละ กาดต่อย กาดต่อย อุ้ย อุ้ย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  เอาดิ
เออใจเย็นๆนะ ลาเบลจะไปบอกลอแมนนะถ้าต่อยกัน
ก็ต่อยกับ lawman อยู่ไม่ใช่เหรอวะ อืม อืม อืมอืมได้ละได้ละได้ละ เอาดิได้ละได้ละ เร่งละตอนท้ายเร่งเลย ล็อก ต่อย อุ้ย สวน ลบ สวย มันจะไปละ ได้แล้วมันอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้คืนวะ อุ้ย เอาคืนได้ โอ้โอ้โอ้ อุ้ย อุ้ยหลายหมัดเลยหลายหมัดเลยอุ้ยเชี่ยเชี่ยติดแล้ววะ อืม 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 โอ้ ขอโทษทีนะท่าน ท่านนี่ฝีมือสุดยอดมากสอง
ไอ้จะดวลอาวุธอะไรกันอ่ะ
แคทเทิลแมนอ่ะ
อ๋อโอเค
ได้อยู่ได้อยู่คือผมบอกแล้วว่าปืนอ่ะผมโคตรกากจริง เชี่ยแล้วดวลรองนายอำเภอ
ให้สัญญาณฉันหน่อยนะพวกท่านเสียงปืนอ่ะเสียงปืนอ่ะ
อืม อืม โอ้ย อืม สวย โอ้เหี้ย ถอยไปถอยไป อ๋อ อือหือกูบอกแล้วกูไม่ไหวเหี้ยปืนใครกูไม่สู้ใคร